ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ
พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่หนักใจปมเซ็นคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการยันทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่หวังผลประโยชน์เพื่อตัวเองโดยกล่าวว่าการให้ถ้อยคำเมื่อวานนี้เป็นไปตามขั้นตอนของกพคตรที่จะต้องให้ผู้อุทธรณ์และคู่กรณีในอุทธรณ์ซึ่งตนได้มีการยื่นหนังสือและแถลงด้วยวาจาต่อคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ทางคณะกรรมการจะนำไปพิจารณาวินิจฉัยซึ่งไม่ทราบว่าผลจะออกมาเมื่อไหร่ส่วนคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงและคำสั่งให้ออกจากราชการก่อนนั้นกระทำไปด้วยสุจริตใจไม่มีอคติไม่ได้หวังผลประโยชน์เพื่อตนเองและทำเพื่อรักษาประโยชน์ขององค์กรและความถูกต้องชอบธรรม นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นำทีมภาครัฐภาคเอกชนระดมสมองจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการค้าแห่งชาติ สาม ปียกระดับ ห้า ด้านเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยจัดทำร่างแผนปฏิบัติการด้านการค้าแห่งชาติ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งการประชุมครั้งนี้มีความสำคัญยิ่งต่อการกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าของประเทศให้เป็นเอกภาพรวมทั้งมีการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนให้มีเป้าหมายเดียวกันตลอดจนขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าของประเทศในระยะ สาม ปีข้างหน้าโดยได้มีการร่างแผนปฏิบัติการประกอบด้วยข้อเสนอสำคัญ ห้า เรื่องด้วยกัน นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้บริหารบริษัทนำเข้ารถไฟฟ้า BYD เผยมาตรการเบื้องต้นในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบเรื่องราคารถยนต์ไฟฟ้าโดยในเบื้องต้นทางบริษัทนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้า BYD จะให้ผู้ใช้รถยนต์ BYD ในประเทศไทยชาร์จไฟรถฟรีจากจุดชาร์จไฟทั่วประเทศทั้ง สองพัน สถานีส่วนประเด็นปัญหาอื่นนอกเหนือจากราคารถยนต์ที่มีการประกาศลดราคาในช่วงที่ผ่านมานั้นรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจโดยขอให้สื่อมวลชนและประชาชนคอยติดตามมาตรการเยียวยาต่างๆต่อไป คณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางนำโดยพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณหรือพระครูแจ้ ดอกเตอร์เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางประกอบพิธีทำบุญเททองหล่อพระปรางสุโขทัยจากนั้นพระธรรมสุธีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าอาวาสวัดหัวลำโพงนำคณะพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบโดยมีนายสมศักดิ์แก้วเสนาปลัดจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลบางพลีข้าราชการตำรวจคณะบุคลากรทางการศึกษาเจ้าหน้าที่อสมผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมและประชาชนชาวอำเภอบางพลีร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สักการะบูชาเป็นสิริมงคลกับชีวิต
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ